เรามาดูคอมเมนต์ชาวโลกกันหน่อยนะคะ อึ้งทึ่งกับฉากเลิฟซีนบูมาเวลลิซ่าไม่ธรรมดา นักร้องอดัมต้องกรี๊ดร้องขอชีวิตค่ะ ชาวเน็ตต่างก็พูดคุยกันลั่นบนโซเชียลมีเดียนะคะ เปิด MV มาก็ฟาดฟันถีบกันสนั่นนะคะ ก็ถือว่ามีความหลากหลายใน MV เพลง PRICELESS นะคะของวง Maroon 5 ค่ะ ไม่ใช่เรื่องแนวเพลงหรือเสียงร้องแต่อย่างใดค่ะ เพราะเพลงนั้นสนุกตามแนวเพลงของ Maroon 5 อยู่แล้ว ก็หลังจากที่ปล่อย PRICELESS ออกมานะคะ ก็ถือว่าเป็นศิลปินชื่อดังระดับโลกฝั่งตะวันตกค่ะ ที่เลือกลิซ่าไปเป็นส่วนหนึ่งของเพลงใหม่ก็ถือว่าปล่อยเพลงตั้งแต่ปี 2021 ที่ผ่านมาค่ะ แม้ว่า Maroon 5 จะเปิดฉากมานะคะ ด้วยการเตะถีบลากถูลิซ่าอย่างรุนแรงนะคะลิซ่าก็ไม่ยอมแพ้ พระเอกนางเอกถีบกันซัดขนาดนี้นะคะ ถือว่าเป็นแนวเพลงที่ฉีกกฎเพลงรักแฟนๆบอกว่า รักกันดีตีกันตาย เรามาดู react ชาวเน็ตประเทศไทยและต่างชาติกันบ้างค่ะ ว่าจะ react ไปในทิศทางไหนกันบ้าง ว้าวลิซ่าโดนอดัมถีบแรงมาก ตกใจลิซ่าโดนถีบ แปลกมากยอดวิวไม่ขึ้นเลย ยอดวิวหลักพัน แต่ยอดไลค์เป็นแสนแล้ว ยอดวิวคือ 3,000 ยอดคอมเมนต์คือหมื่นกว่า งงมากแม่ เป็นมิวสิกวิดีโออย่างกับภาพยนตร์ MV อยากให้มีสัก 10 นาทีค่ะ แบบปูเนื้อเรื่องเยอะๆ สายลับหนุ่มแอบรักนักฆ่าสาวแสนสวย ทำไม 10 นาทีแรกยอดวิวไป 2 ล้านกว่า ผ่านไปครึ่งชั่วโมง ลงมา 3,000 งงมาก คนไทยคนแรกเลยนะที่โดนอดัมตบฮ่าฮ่าตกใจอดัมถีบลิซาน้องปลิวเลยค่ะ ลิซาโดนถีบกูจะบ้า ยอดวิวขึ้นช้าแปลกๆนะ ใจเย็นๆ ลูกสาวเราเป็นกุลสตรีนะลูก เขินฉากซีนนี้มาก ลิซ่าโดนอุ้มเซ็กซี่สุดๆ ฟินอะลิซ่าสวยมาก ตีกันก็รักกัน จังหวะพี่อดัมถีบลิซ่าคือลั่นเลยค่ะ เพลงรักแบบหยุมหัว น้องลิซ่าสวยมาก มีเสน่ห์โคตรๆน้องลิซ่าคือปาขวดใส่ทำไม อดัมถีบน้องเลย จังหวะลิซ่าโดนถีบคือ stun ไปเลยแป๊บหนึ่งเลิศเลิศเลิศมีครบรส บู๊หวาน ต่อยกันคือมันมาก ใดๆลิซ่าสวยมาก เพลงรักแบบหยุมหัว เขินไปเลยอ่ะ ฟังเพลงวนไปค่ะ ดีไปหมด เพลงอินเตอร์จบลงแบบสั้นไปนิดนึงนะ แรกๆรักกันหลังๆคู่กรณี คอมเมนต์ 15,000 กดไลค์ 200,000 ยอดดู 4,000 คืองงไปหมด ลิซ่ากระทืบอดัมตบหน้าก่อนแต่ทำไมเราเขินนะ มีความรู้สึกว่ามีความหลากหลายอารมณ์ในเพลงเดียว ยอดวิวค้างแน่ๆ เป็น MV ที่แสดงความรักแบบ hardcore มากค่ะ รักแบบดุเดือดบู๊ฉ่ำมาก จบลงกับความโรแมนติก วงการภาพยนตร์ฮอลลีวูดคือรอแล้วนะ อดัมถีบน้องลิซ่าฮ่าฮ่าตีกันแล้วก็รักกัน ลิซ่าสวยมากมาครบองค์ประกอบ อึ้งมากลิซ่าบูจาพนมองค์บาก งานนี้ต้องยอมลิซ่าแล้วค่ะ น่าเสียใจลิซ่าโดนถีบฮ่าฮ่าลิซ่าสู้เขาลูก สายตาลิซ่าคือแรงมากเลยนะ เล่นกับใจแม่สุดๆ คนมีเสน่ห์มันเป็นแบบนี้นี่เอง หนังแอคชั่นสั้นๆ ดีๆ นี่เองค่ะ อดัมถูกสั่งมาเพื่อตามเก็บลิซ่า สู้กันไปสู้กันมา สุดท้ายก็รักกันเฉยเลย อยากให้ลิซ่าเล่นหนังแอคชั่นสักเรื่องเถอะ อดัมกับลิซ่าคือถีบกันกระเด็นเลยนะ ทำฉากอดัมถีบลิซ่าได้แรงมาก ยอดวิวช้าคือช้ามากงงไปหมด ตีกันแล้วรักกันทำไม มันควรจะเป็นแบบนี้คือยอดเยี่ยมสุดๆ ว้าว ควีนลิซ่า ฉันรักมัน วงดนตรีป๊อประดับโลกสัญชาติอเมริกัน ปล่อยเพลงออกมาแล้ว เป็นการทำงานร่วมกันที่มีคุณภาพเซอร์ไพรส์มากๆ ด้วยการผสมผสานเพลงป๊อปกับลิซ่าเข้ากันได้ดีสุดๆ เซอร์ไพรส์มากๆ พวกเขาเท่สุดๆ ปีนี้คือปีลิซ่า เธอจะไปสุดอยู่ที่ตรงไหน ลิซ่าโดนอดัมถีบแรงมาก เป็นการทำงานร่วมกันที่ยอดเยี่ยม ครองอันดับที่ 1 ไปทั่วโลก ลุ้นมากเลยนะว่าพวกเขาจะต่อยกันทำไม กลัวมีฉากเลิฟซีน โล่งใจมากที่ไม่มีฉากเลิฟซีน ช่างเป็นวิดีโอที่ยอดเยี่ยมจริงๆ เสียงร้องของลิซ่านั้นสุดยอดมาก เป็นผลงานเพลงใหม่กับ Maroon 5 เป็นมิวสิกวิดีโอที่ดูน่าทึ่ง เหมาะสมที่จะเป็นนักแสดงฮอลลีวูดในมิวสิกวิดีโอนี้ ลิซ่าทำเพลงกับ Maroon 5 เข้ากันได้เป็นอย่างดีอย่างน่าเหลือเชื่อ ควีนลิซ่า นี่อาจจะเป็นหนังแอคชั่นเลยก็ได้นะ โอ้ พวกเขาแสดงได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันชอบมิวสิกวิดีโอเพลงนี้มาก จะเป็นหนึ่งใน MV ที่จะเป็นตำนานตลอดไป อยากให้พวกเธอนั้นเล่นหนังแอคชั่นสักเรื่องเถอะ และถือว่าเป็นเพลงแห่งปีเลยนะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เช่นเคยที่แม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และก็แชร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ